รับขบวน260ครับ น้ำตกธนบุรี เมืองการอูทองครับลงแล้ว รอบเช้าครับ7:16
จาก GK นะครับครับ
ครับก็กำลังลงนะครับ GK ครับ ก็เรียบร้อย ครับมาครับ รับวีดมาแล้วครับ
ถ่ายไม่ได้แล้วโอ้
มาแล้วครับ4043ครับ รับตู้เขียวตู้ท้าย เครื่องกันขึ้นนะครับ รับเครื่องกันก็ขึ้นครับรถก็ไปได้20ครับผ่านไป